สู้กับธรรมชาติเลยครับ เราก็ต้องทำเราสู้เราบอกธรรมชาติห้ามมีความกดอากาศต่ำหรือความกดอากาศสูงไม่ได้แต่เราบอกคนของเราให้ work from home นะ ใช้ ถ้าเป็นไปได้ใช้ บริการขนส่งมวลชนสาธารณะให้มากขึ้น รถไฟฟ้าเหล่านี้เขาไม่ปล่อยมลพิษ นะครับรถเมล์ตอนนี้ก็เป็น NGV เยอะแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็น EV เยอะแล้วแล้วก็ ถ้าเกิด work from home ได้นะเหมือนสมัยโควิดอ่ะเห็นไหม 2-3 อาทิตย์เท่านั้นเองพวก pollution ทั้งหลายมันก็หายไปหมด นะครับอันนี้พูดถึงในมหานครใหญ่ๆ เจ้าหน้าที่คนไหนเจ้าหน้าที่กระทรวงอะไรไม่ใช่กระทรวงมหาดไทยมั้ง ใช่ไหมเพราะว่ากระทรวงมหาดไทยผมติดต่อผู้ว่าราชการจังหวัดผมไปติดต่อถึงระดับทุกระดับไม่ได้หรอกผู้ว่าราชการจังหวัดต้องเอาคำสั่งซึ่งมันมีอยู่แล้วปลัดกระทรวง มหาดไทยเนี่ยส่งคำสั่งออกไปตั้งนานแล้วให้ถือปฏิบัติว่าปีนี้เนี่ยต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดในเรื่องการเผา ถ้ายังเผาอยู่ยังแดงเป็นฮอตสปอตแดงเถือกอยู่ ก็ผู้ว่าก็ต้องถูกย้ายแค่นั้นเอง
ถ้ายังมีการเผาอยู่แสดงว่า
ชัดไหมล่ะ ก็แสดงว่าผู้ว่าไร้ประสิทธิภาพ
มี
ตรงนี้ มันมีอยู่แค่ตอนนี้ณวันนี้มันไม่ต้องไปดูถึง77จังหวัด ดูแค่15นครนายกก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ มีการประกาศ สระบุรีก็มี อยุธยาก็มีถ้ายังเป็นอย่างนั้นอยู่ผู้ว่ายังปล่อยให้เผาอยู่ไม่ไปบอกตำรวจให้ไปดำเนินคดีไม่ไปกำกับดูแลให้ดี ก็เดี๋ยวก็มา ผู้ว่าก็มา
อยู่ข้างใน เห็นไหมมหาดไทย
เข้าห้องอบรมที่กระทรวงมหาดไทยสักพักหนึ่ง นะ